สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องผลิตภัณฑ์สกินแคร์ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อ Genosis Power Solution SWS
ครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Skin Depigmenting and Whitening Solution ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอกสารชุดนี้ก็เหมือนเป็นคู่มือเลยนะคะ แนะนำเจ้า SWS ตัวนี้โดยเฉพาะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือลองมากลั่นกรองข้อมูลสำคัญสำคัญดูค่ะว่า SWS เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีอะไรน่าสนใจ ส่วนผสมเป็นยังไง เหมาะกับใครแล้วก็ใช้อย่างไรบ้าง
ครับ จากที่ดูคร่าวๆในเอกสารนะครับ SWS เนี่ยเขาถูกนำเสนอเป็นเหมือนเซรั่มวิตามินเข้มข้น ที่เน้นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นหลักเลย เป้าหมายค่อนข้างชัดเจนคือจัดการปัญหาสีผิวผิดปกติ อย่างพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ที่น่าสนใจมากๆ แล้วเอกสารก็เน้นย้ำด้วย คือเรื่องการใช้เทคโนโลยีนาโน แล้วก็มีการพูดถึงความสามารถในการบำรุงซ่อมแซมผิวได้ถึงระดับ DNA เลยทีเดียวครับ
เน้นแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำ รอยดำจากสิว ฝ้า กระ แล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ จุดเด่นที่เขาบอกคือมีส่วนผสมหลายตัวที่ทำงานเสริมกัน เน้นธรรมชาติ อ่อนโยน แล้วก็ใช้นาโนเทคโนโลยีค่ะ
อืม
ประเด็นเรื่องการดูแลผิวระดับชั้น DNA เนี่ย
เป็นคำที่แบบว่าดึงดูดความสนใจจริง ๆ นะครับ มันเหมือนจะสื่อว่าพยายามจะฟื้นฟูผิวในระดับที่ลึกกว่าแค่ผิวชั้นนอก ซึ่งก็คงต้องมาดูรายละเอียดในเอกสารกันต่อว่าเขาอธิบายไว้ยังไงบ้าง และในเอกสารระบุไว้ไหมครับว่าใครใครคือกลุ่มเป้าหมายหลัก ๆ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่เอกสารพูดถึงนะคะ ก็คือ อย่างแรกเลยคนที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำจากสิวอยู่แล้ว หรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ
ครับ กลุ่มนี้ตรงตัวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คนที่มีปัญหาจุดด่างดำหรือกระที่เกิดจากอายุที่มากขึ้น หรือที่เรียกว่า age spots นั่นเอง
อ๋อ พวกกระแดกระคนแก่อะไรทำนองนั้น
ค่ะ แล้วก็คนที่มองหาตัวช่วยลดจุดด่างดำจากการตั้งครรภ์ซึ่งมักจะเกี่ยวกับฮอร์โมน
ครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเฉพาะกลุ่มไป
ที่น่าสนใจอีกกลุ่มคือคนที่อาจจะแพ้สาร whitening ตัวอื่นๆ อย่างเช่นกลุ่มสเตียรอยด์หรือวิตามิน A หรือคนที่แบบลองตัวอื่นแล้วยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่
อือหือ เป็นทางเลือกให้กลุ่มนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็คนที่ไม่สะดวกหรือไม่ชอบวิธีฉีดแบบเมโสเทอราปีที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังโดยตรง
ครับ พวก intradermal injection
และสุดท้ายเลยค่ะ กลุ่มคนที่มีผิวบอบบาง แพ้ง่าย
ฟังดูแล้ว เอกสารเขาก็พยายามวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ให้เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเม็ดสีโดยเฉพาะเลย แล้วก็ยังพยายามตอบโจทย์คนที่อาจจะมีข้อจำกัด หรือมีความกังวลเรื่องความอ่อนโยน หรือวิธีการใช้งานด้วย
ใช่เลยค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่ามีจุดเด่นอื่น ๆ อีกไหมที่เอกสารเน้นย้ำ นอกเหนือจากเรื่องกลุ่มเป้าหมายเมื่อกี้ เขาบอกว่า SSWs เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะ เพื่อใช้ร่วมกับเครื่อง Microneedle
อ๋อ พวก Dermapen หรือ roller ที่เป็นเข็มเล็ก
แล้วก็ค่า pH เป็นกลางเหมาะกับผิวหน้าค่ะ
ครับ นอกจากนี้ในเอกสารยังพูดถึงเรื่องการมีสารเพิ่มความชุ่มชื้นพิเศษ การดูดซึมที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็เรื่องการซ่อมแซมผิวระดับ DNA ที่เราคุยกันไปตอนต้น และอีกจุดที่น่าจะสำคัญมากสำหรับคนผิวแพ้ง่าย คือ สูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าปราศจากสารกันบูด แอลกอฮอล์ สารลดแรงตึงผิวหรือ surfactants แล้วก็ไม่มีพาราเบน เม็ดสีสังเคราะห์และน้ำหอมเลย
โอ้โห ตัดออกไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ การตัดส่วนผสมพวกนี้ออกไปก็เพื่อลดโอกาสการระคายเคืองให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตามที่เอกสารเขาระบุไว้นะครับ
ฟังดูใส่ใจรายละเอียดเรื่องความอ่อนโยนมาก ๆ เลย แล้วในแง่ส่วนประกอบล่ะคะ มีตัวไหนที่เอกสารเขาชูโรงเป็นพิเศษ หรือพอจะอธิบายกลไกที่เขาอ้างถึงได้บ้างไหมคะ
มีส่วนประกอบอยู่หลายกลุ่มเลยครับที่น่าสนใจ เอกสารเขาก็พยายามจะแบ่งหน้าที่กันค่อนข้างชัดเจน กลุ่มแรกที่ดูเหมือนจะเป็นเทคโนโลยีเด่นของเขาเลยก็คือตัว SH Polypeptide Shima 7
ชื่อดูซับซ้อนจังค่ะ
ครับ ในเอกสารก็ให้ข้อมูลว่ามันเป็นโปรตีนสังเคราะห์นะครับ ที่มีโครงสร้างแล้วก็การทำงานคล้ายๆกับ Human Growth Hormone
อ๋อ growth hormone ที่เกี่ยวกับการเติบโตซ่อมแซมเซลล์
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ยังมี botanical stem cells หรือ stem cell จากพืช ซึ่งระบุว่าช่วยกระตุ้นแล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อใหม่ให้เร็วขึ้น แนวคิดนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับการพยายามสื่อว่าผลิตภัณฑ์ทำงานในระดับที่ลึก หรือที่เขาใช้คำว่าระดับ DNA นั่นแหละครับ
เพียงแต่ว่าในเอกสารเนี่ยก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกไปกว่านั้นนะคะว่ากลไกที่ระดับ DNA เนี่ยมันเป็นยังไงโดยละเอียด
อ๋อโอเค คือใช้ส่วนผสมที่เกี่ยวกับการซ่อมแซม กระตุ้นเซลล์ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดการทำงานระดับลึก แต่ไม่ได้อธิบายกลไก DNA แบบเจาะจงในเอกสารนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วส่วนประกอบกลุ่มอื่น ๆ ที่ทำงานร่วมกันล่ะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีอีกหลายกลุ่มเลยครับที่ทำงานเสริมกันเพื่อให้ได้ผลตามที่เอกสารเขาบอกไว้ กลุ่มหลักๆ ที่เน้นเรื่องจัดการเม็ดสีโดยตรง หรือพวกtyrosinase inhibitors ที่ไปยับยั้งเอนไซม์สร้างเม็ดสี ก็จะมีตัวแรกคือ Glycyrrhiza uralensis root extracts หรือสารสกัดรากชะเอมเทศ
อ๋อชะเอมเทศนี่เอง
ครับ ตัวนี้มีสารสำคัญคือไกลบริเดนช่วยขัดขวางไทโรซิเนส ลดการอักเสบจาก UVB ลดรอยแดง ช่วยเรื่องความขาวใส ลดฝ้ากระ แล้วก็มี arbutin ตัวนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ในการยับยั้งไทโรซิเนสช่วยให้ผิวกระจ่างใส
ค่ะ คุ้นชื่ออยู่ค่ะ
ครับ แล้วก็มี kojic acid หรือกรดโคจิก อันนี้ก็ช่วยยับยั้งการผลิตเมลานินทำให้ผิวขาวใส ลดรอยหมองคล้ำ ฝ้ากระ อีกตัวคือ licorice root extract เป็นสารสกัดรากชะเอมอีกรูปแบบหนึ่ง เน้นเรื่องคืนความกระจ่างใส ลดจุดด่างดำ
โห มีแต่ตัวที่เน้นเรื่องเม็ดสีทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ นอกจากกลุ่มจัดการเม็ดสีแล้วเนี่ย ก็ยังมีกลุ่มที่ช่วยเรื่องโครงสร้างผิว แล้วก็การฟื้นฟูอื่น ๆ ด้วยเช่น Palmitoyl Tripeptide 1 อันนี้เป็นเพปไทด์ที่ช่วยเรื่องลดริ้วรอย เพิ่มความกระชับ
เปปไทด์ก็มา
ครับ แล้วก็มี Extractol Ferment Filtrate เป็นเพปไทด์อีกตัวที่ได้จากการหมัก ช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์ทำให้ผิวแข็งแรง แน่นขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น สุดท้ายก็มี Scutellaria baicalensis Root Extracts ตัวนี้จะเน้นไปทางต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระครับ
โห ฟังดูเหมือนเอกสารนี้เขานำเสนอว่า SWS ใช้กลยุทธ์หลายทางมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งบล็อกการสร้างเม็ดสีใหม่ ลดการอักเสบที่อาจจะไปกระตุ้นเม็ดสีอีก แล้วก็ยังใส่ตัวช่วยฟื้นฟูโครงสร้างผิวเข้าไปด้วย แบบนี้ผลลัพธ์ที่ทางผู้ผลิตเขาคาดหวังไว้ในเอกสารคือประมาณไหนคะ
ครับ ตามเอกสารเนี่ย ผลลัพธ์ที่คาดหวังก็คือ ผิวโดยรวมจะดูขาวกระจ่างใสขึ้น ปัญหาฝ้า กระ จุดด่างดำต่างๆ จะดูจางลง ซึ่งเขาประเมินว่าอาจจะเริ่มเห็นผลได้ในประมาณ 3-4 สัปดาห์
อืม ก็ไม่นานมากนะคะ
ครับ นอกจากเรื่องสีผิวแล้วเนี่ย ก็ยังคาดหวังให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น ดูสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นด้วย แล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า พอผิวแข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ย เวลาโดนแสงแดดอาจจะรู้สึกแสบหรือเห่อแดงน้อยลงกว่าเดิมด้วยครับ
อ๋อค่ะ ผลลัพธ์เรื่องความกระจ่างใส ความแข็งแรง ความชุ่มชื้น ก็ดูจะสอดคล้องกับกลุ่มส่วนผสมที่เขาใส่มานะคะ ทั้งยับยั้งเม็ดสี ลดอักเสบ แล้วก็เสริมการฟื้นฟูผิว แล้ววิธีการใช้งานล่ะคะ เอกสารแนะนำไว้อย่างไรบ้าง
เอกสารระบุว่าใช้ได้ทั่วใบหน้าเลยนะครับ รวมถึงบริเวณที่เรากังวลเรื่องริ้วรอย หรือสีผิวเป็นพิเศษ เช่น ใต้ตา หางตา แล้วก็ลำคอด้วย
ใช้ได้กว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ส่วนวิธีการใช้เนี่ย เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำทรีทเมนต์ เอกสารก็เลยแนะนำให้ใช้ร่วมกับเครื่องมือต่างๆ เพื่อช่วยนำพาสารสำคัญลงสู่ผิวได้ดีขึ้น อย่างเช่นใช้กับเครื่องกลุ่ม Microneedle Therapy System หรือ MTS พวกเครื่อง Dermapen ต่างๆ ซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะเป็นวิธีที่เขาแนะนำเป็นพิเศษเลย เพราะบอกว่าออกแบบมาคู่กัน
อ๋อ ใช้คู่กัน
ครับ หรืออาจจะใช้ร่วมกับเครื่องมืออื่น ๆ อย่างพวก Mesono Needle Mesogun หรือ Vital Injector ที่ช่วยส่งยาโดยไม่ใช้เข็มฉีดตรง
ค่ะ พวกนั้นก็มีใช้กัน
ๆ ครับ หรือใช้กับเครื่องผลักยาประเภท Electroporation ก็ได้ หรืออีกเทคนิคที่เขาระบุไว้ คือการใช้ปลายเข็มขนาดเล็กมาก ๆ ครับ เบอร์ 30G หรือ 32G สะกิดเบา ๆ ที่ผิวหนังชั้นบน เพื่อเปิดทางให้ตัวยาซึมลงไป
อ๋อ เทคนิคสะกิดผิว
ครับผม
มีหลายวิธีให้เลือกปรับใช้ตามเครื่องมือที่มีในคลินิก หรือสถานบริการเลยนะคะ ว่าแต่มีข้อควรระวังหรือข้อห้ามอะไรที่สำคัญมาก ๆ ในการใช้ SSW ตัวนี้ ที่เอกสารเขาเน้นย้ำเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นข้อห้ามที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ เอกสารนี้เน้นตัวหนามาเลยนะครับว่า ห้ามใช้เข็มฉีดยา ฉีดตัวผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปใต้ชั้นผิวหนังโดยตรง intradermal injection โดยเด็ดขาด
โอ้โห เน้นย้ำขนาดนี้เลยเหรอคะ ห้ามฉีดเข้าใต้ผิวหนังโดยตรง ทำไมล่ะคะ เอกสารให้เหตุผลว่าอะไร
เหตุผลที่เอกสารให้ไว้ก็คือการฉีดเข้าไปโดยตรง อาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้ครับ เขาอธิบายประมาณว่าเพราะโมเลกุลของส่วนผสมบางตัว อาจจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกออกแบบหรือผ่านกระบวนการที่ทำให้เหมาะกับการฉีดเข้าใต้ผิวหนังในลักษณะนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ ดังนั้นวิธีใช้ที่ถูกต้องตามเอกสารก็คือ ใช้ทาภายนอกร่วมกับการใช้เครื่องมือผลักยา หรือการทำ microneedling หรือเทคนิคสะกิดผิวแบบที่กล่าวไปเท่านั้น ห้ามฉีดเด็ดขาดเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ ต้องใช้ให้ถูกวิธีตามที่เอกสารแนะนำเท่านั้น แล้วเรื่องความถี่ในการทำทรีทเมนต์ล่ะคะ เอกสารแนะนำว่าควรทำบ่อยแค่ไหนคะ
คำแนะนำในเอกสารคือ ควรทำเป็นคอร์สต่อเนื่องนะครับ ประมาณ 4-6 ครั้ง
4-6 ครั้ง
ครับ โดยทำสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และก็คาดว่าน่าจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนได้ในช่วงครั้งที่ 3 หรือ 4 ของการรักษา ที่น่าสนใจคือ มีการระบุด้วยว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ณเวลาที่ทำเอกสารฉบับนี้นะครับ ยังไม่พบรายงานเกี่ยวกับอาการแพ้ การระคายเคืองหรือผลข้างเคียงใด ๆ